สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
เจนนี่ รัชนกยอมเล่าทั้งน้ำตาความน่ากลัวที่ได้เห็นกับตาตัวเอง เจอกระแสดราม่าถูกว่าเนรคุณพ่อแท้ๆทั้งๆที่พ่อก็ช่วยแต่งเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวจนกลายเป็นข่าวฮือฮาทำให้สาวเจนนี่ต้องออกมานั่งร้องไห้กลางรายการทอล์กโชว์เพราะรับกับคำว่าเนรคุณไม่ได้ทั้งที่เธอเองก็ดูแลพ่อในที่สุดก็มีการปรับความเข้าใจกับพ่อของตนเองเจนนี่ก็ได้เข้าแจ้งความเอาผิดกับทางฝั่งญาติของพ่อเช่นกันโดยเจนนี่ได้เปิดใจถึงเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาของตัวเองโดยมีบางช่วงบางตอนที่เจนนี่เผยว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งกลัวสื่อมากโดยกลัวที่สุดคือพี่มดดำกับพี่หนุ่มกรรชัยเนื่องจากแค่เราสัมภาษณ์ดีแค่ไหนต่อให้เราคิดมาก่อนแล้วเราก็ยังโดนเลยแล้วพอเราไปเจอพี่มดดำซึ่งพี่มดดำก็เป็นคนที่ตรงอยู่แล้วยอมรับว่าการไปรายการพี่มดดำมันทำให้ตนเองดังขึ้นมามีงานมากขึ้นแต่ด้วยสภาพจิตใจที่มันยังไม่พร้อมจะโดนตรงนั้นมันก็เลยคิดว่าเราควรพักก่อนดีไหมกับการที่เอาตัวเองไปชนหรือไปแลกตรงนั้นเพราะการเงียบพอเรื่องทุกอย่างดีขึ้นเราแค่ทำตัวให้ดีขึ้นให้เขาเห็นดีกว่าก็เลยเลือกที่จะรีสตาร์ทตัวเองใหม่ถ้าอันไหนต่อให้ตัวเองไม่ผิดก็ต้องยอมรับไปต้องอดทนและเอาใหม่เพราะสุดท้ายคนที่ยอมรับความจริงและปรับปรุงตนเองมันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าคนที่ออกมาตอบโต้ทุกอย่างซึ่งข้อดีของการเกิดดราม่าคือทำให้ตนเองโตขึ้นส่วนข้อเสียคือทำให้ความมั่นใจลดลงท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์
ขอบคุณครับ